ในการจะวิเคราะห์เชิงของธุรกิจที่เราจะต้องทำเนี่ยคือเราจะใช้เครื่องมือที่เราเรียกว่า SWOT Analysis นะครับ SWOT Analysis ก็คือมี Strength Weakness Opportunity แล้วก็ Threat นะครับที่ที่สามารถช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ เป็นเครื่องมือที่ช่วยวิเคราะห์ในเรื่องของธุรกิจของเราได้มากขึ้นว่าเรามีจุดแข็งนะครับเป็น strength นะครับเป็นจุดอ่อนคือ weakness opportunity คือโอกาส แล้วก็ตัว threat นะครับก็คือภัยคุกคาม ดูว่าเกี่ยวข้องจะช่วยให้ธุรกิจเราดำเนินต่อไปในรูปแบบไหนได้บ้าง มันก็เป็นกลยุทธ์อีกอันหนึ่งเนาะที่จะวิเคราะห์ความสามารถของการดำเนินธุรกิจของเราว่าสิ่งที่เราคิดอยู่เนี้ยมันดีใช่ไหมมันตอบโจทย์ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสิ่งต่างๆเกิดขึ้น เราจะมีวิธีการรับมือหรือจะมีโอกาสเพิ่มขึ้น จะจะตอบสนองสิ่งเหล่านั้นอย่างไรดีนะครับ ดังนั้นเราก็มาดูก่อนแล้วว่า SWOT คืออะไร ถ้าอาจารย์มองง่าย SWOT มันก็คือตัวย่อที่อาจารย์บอกไปเนาะสี่ตัวเนาะเป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ทั้งภายในองค์กร ที่เราบริหารกันเองภายในกับภายนอกบริษัทที่เราไม่สามารถบริหารได้ มันจะเกิดจากสิ่งต่างๆ เข้ามาหาบริษัทหรือว่าธุรกิจของเรา รวมไปถึงเราสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคตที่เกิดขึ้นได้นะเราเรียกว่าเป็น SWOT Matrix เนาะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์นะในช่วงนั้น แล้วก็ต้นปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนาะก็ประกอบไปด้วย สี่ ส่วนหลักก็คือจุดแข็งที่เป็น strength นะครับ แล้วก็ weakness ก็คือจุดอ่อน อันนี้จะดูจุดแข็งจุดอ่อน เราดูภายในตัวเราเพราะเรารู้อย่างเดียว เรารู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วไงว่าเราแข็งเราอ่อนอะไร ดังนั้นก็คือภายในองค์กรสามารถควบคุมได้ เช่น บุคคลในองค์กร ทรัพยากรในองค์กร สถานที่ตั้ง สิ่งเหล่านี้มันเป็นบวกหรือเป็นลบ มันดีหรือมันไม่ดีอะไรเงี้ย สามารถทำจุดแข็งจุดอ่อนได้ opportunities โอกาส แล้วก็ threats ที่เป็นของอุปสรรค อันนี้เกิดจากภายนอกแล้วครับ เราไม่ได้เป็นคนกำหนด แต่ว่า environment ภายนอกเขากำหนดขึ้นมา และก็มีขนาดใหญ่ในตลาดเนาะ เราสามารถหาโอกาสในการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน หรือว่าป้องกันอุปสรรคต่างๆได้ไหม เช่นคู่แข่งราคาวัตถุดิบแนวโน้มตลาดพวกนี้ครับ คำถามที่เจอบ่อยว่าทำไมต้องวิเคราะห์ SWOT เพราะว่า SWOT ถ้าเราวิเคราะห์ SWOT ได้ มันจะเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราต้องทำในองค์กร มองภาพออกปะเราจะเริ่มลำดับความสำคัญได้ว่าสิ่งที่เราควรจะทำในองค์กรในการบริหารธุรกิจ ควรจะเริ่มยังไงดีนะครับ แล้วก็ต้องทำเพื่อให้ธุรกิจเติบโตขึ้นไป เติบโตได้เนาะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เกิดสิ่งเหล่านั้นได้นะครับ แล้วก็เป็นการวิเคราะห์เพื่อหาภาพรวมมุมมองของธุรกิจนะครับ มุมมองของธุรกิจที่เราจะสามารถวางแผนกลยุทธ์ทิศทางองค์กรในอนาคตนะครับ แล้วก็สามารถใช้ในการค้นหาภัยคุกคามในตลาดได้ วิธีที่เราใช้ในการวิเคราะห์ของตัว SWOT นะครับ โดยปกติเนาะ ปกติมันทำคนเดียวไม่ได้นะ SWOT จะควรจะร่วมมือกันวิเคราะห์ครับ เหมือน brainstorming อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำองค์กร นักการตลาด นักการขาย หรือว่าบุคคลอื่นภายในองค์กรของเราเนาะ หรือแม้กระทั่งผู้ผลิตซัพพลายเออร์ที่เป็น stakeholder เพื่อให้ผลลัพธ์มันสามารถนำมาใช้จริงได้ครับ เช่นเดียวกับการทำ brainstorming อ่ะ ใน Business Model Canvas หรือ Design Thinking นะเนาะ SWOT คิดคนเดียวไม่ได้เนาะ มันจะเป็น bias แค่คนเดียว ควรจะมีคนที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันคิดนะครับ จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในแง่ของมุมที่แตกต่างออกไปเนาะ เราสามารถบริหารได้ตั้งแต่ตั้งแต่การวางแผน การวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ การวางกลยุทธ์โฆษณาไปจนถึงการขายหรือว่าการบริหารลูกค้าได้ สำคัญเลยเนาะ ที่ควรนำมาใช้อะครับ ก็คือความคิดเห็นจากลูกค้า เพราะว่ามุมมองของลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จ เราพยายามลูกค้าเนี่ยครับสกัดขึ้นมาแล้วมาใส่ใน SWOT ด้วย ดังนั้นการวิเคราะห์ SWOT ควรจะวิเคราะห์จากปัจจุบันเนาะ สถานการณ์ปัจจุบันอย่าเราเอาอดีตมาใส่เนาะ ดังนั้นโดยปกติเขาจะประเมินแล้วก็วิเคราะห์ SWOT นะครับ หกถึงสิบสอง เดือน โดยปกติเนาะก็จะวิเคราะห์ไปเรื่อยในรอบไตรมาสหรือว่ารอบหกเดือน อะไรก็แล้วแต่ก็จะค่อยๆวิเคราะห์ไปเรื่อย พอมาดูวิธีการวิเคราะห์นะครับของตัว SWOT Analysis เนาะ อันแรกคือ Strengths นะ จุดแข็ง ตอบคำถามสิ่งเหล่านี้ให้ได้ไปหาคำตอบมาให้ได้ วิธีการใดที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จคิดเลยแล้วก็เขียนเลยครับ สินทรัพย์ใดบ้างที่มีในองค์กรหรือทีมของคุณ เช่นความรู้การศึกษาความเชี่ยวชาญเครือข่ายทักษะและชื่อเสียง ทรัพย์สินใดบ้างที่จะสามารถช่วยให้องค์กรทำงานได้อย่างรวดเร็ว มีระบบและมีประสิทธิภาพ เช่นลูกค้าอุปกรณ์ต่างๆ เทคโนโลยีที่คุณมี เงินสดและสิทธิบัตรต่างๆ เนี่ยจุดแข็ง ถัดมาคือข้อได้เปรียบทางการแข่งขันที่มีเหนือคู่แข่งมีอะไรบ้าง value ตัว value proposition มีไหม เอกลักษณ์เฉพาะตัวมีไหมคืออะไร ใส่มาให้หมด ถ้าเราสามารถตอบคำถามอาจารย์ในจุดแข็งได้ โอเค มีจุดแข็ง มองง่ายๆจุดแข็งคือปัจจัยภายในเนาะที่ทำให้ธุรกิจเราเนี่ยได้เปรียบนะ อาจจะยกตัวอย่างเช่นความรู้เกี่ยวกับความรู้หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์ การมีต้นทุนน้อยกว่าคือเงินลงทุนใช่ไหมต้นทุนหรือค่าของวัตถุดิบอะมันถูกอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ก็ถือว่าจุดแข็งได้ ช่องถัดมาคือ weakness นะครับ ก็คือจุดอ่อน ก็คือเราตอบคำถามอาจารย์ไม่ได้ว่า ธุรกิจของคุณจำเป็นต้องมีการแข่งขันหรือไม่ ถ้ามีการแข่งขัน เราต้องคิดก่อนเนาะว่าแล้วอะไรคือจุดอ่อนของเราล่ะ ลักษณะการทำงาน กระบวนการทางธุรกิจที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาในภายหลัง และควรปรับปรุงใส่เข้ามาเลยครับ มีช่องว่างในทีมหรือขาดบุคลากรในตำแหน่งที่สำคัญ เช่นพนักงานบริการลูกค้านักการตลาด พนักงานตรวจ คุณภาพสินค้าต่างๆ เนี้ย ตัวของ weakness หรือว่าจุดอ่อนนะครับ ก็เป็นปัจจัยภายในที่จะแสดงถึงข้อเสียเนาะที่เกิดขึ้นทั้งในองค์กร และก็ธุรกิจ นะยกตัวอย่างเช่นความสามารถของบุคลากรเนี่ยถ้าเราไม่มีเพียงพอเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนได้เหมือนกันเนาะ หรือ opportunity โอกาสนะช่องที่สามคือ opportunity คือโอกาสเนาะตอบคำถามว่าตลาดที่คุณกำลังอยู่นะครับ มีโอกาสเติบโตและมีแนวโน้มให้กลุ่มเป้าหมายเกิดการซื้อขายมากขึ้นหรือไม่ อะไรบ้างในสังคมที่คุณสามารถนำมาใช้ประโยชน์ เพื่อให้ธุรกิจเกิดการเติบโต การเปลี่ยนแปลงภายนอก ใดบ้างที่มีผลกระทบต่อบริษัทในทางบวก คือส่งเสริมเนาะ เช่น กฎหมายการเมืองเศรษฐกิจเทคโนโลยี กลุ่มเป้าหมายหรือว่าลูกค้าครับ มีความเปลี่ยนแปลงในทิศทางใดบ้าง และจะและคุณจะเป็น top of mind เราเรียกว่าที่หนึ่งในใจผู้บริโภคที่หนึ่งในใจคุณได้หรือไม่ ตัว opportunity อะครับเป็นโอกาสที่มาจากปัจจัยภายในเนาะมันเรา control ไม่ได้เนาะพอมาจากปัจจัยเอ้ยมาจากปัจจัยภายนอกเรา control ไม่ได้เนาะ ก็คือเป็นผลกับธุรกิจ ที่เป็นรูปแบบที่เอื้อให้เอื้อประโยชน์กับธุรกิจของเรา เช่นกระแสข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบธุรกิจต่างๆ อะไรเงี้ยครับ ช่องที่สี่คือ threat นะครับ คืออุปสรรคหรือภัยคุกคาม ตอบคำถามว่าคู่แข่งรายใหม่ที่อาจจะเข้ามาสู้เข้ามาสู่ตลาดในภายหลังมีจำนวนมากหรือน้อยแค่ไหน ซัพพลายเออร์จะสามารถหาวัตถุดิบแบบเดียวกับคุณในราคาเท่าๆกันได้หรือไม่ การพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคต จะเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจของคุณในอนาคตได้หรือไม่นะครับ พฤติกรรมของผู้บริโภคมีแนวโน้มเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงลบต่อธุรกิจของคุณหรือไม่ มีแนวโน้มของตลาดใดบ้างที่จะทำให้คุณเสียเปรียบในภายหลัง ตัว threat ที่เป็นอุปสรรคหรือหรือภัยนะภัยคุกคามนะครับ ก็คือเป็นปัจจัยภายนอกเช่นเดียวกันเนาะที่ส่งผลกระทบกับธุรกิจของเราในทางลบ เช่นความนิยมที่ตกลงของธุรกิจเรา หรือเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเขียนให้ได้เนาะ มาดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ ตัวอย่างจะยกตัวอย่างสินค้าไส้กรอกอกไก่แบรนด์ A เวลาเราจะทำการเขียนเนาะอาจารย์ยกตัวอย่างที่แบบมีความใกล้เคียงกับสิ่งที่เราจะทำเนาะก็คือใกล้เคียงกับธุรกิจถ้าเป็นขายอาหารหรืออื่นๆก็แล้วแต่เนาะ Strength ที่เป็นจุดแข็งครับ เวลาเรากรอกนะ เขียนเป็นข้อเลยครับ เขียนเป็นข้อจะได้รู้ว่ามีกี่ข้อ จุดแข็งหนึ่งมีประสบการณ์ด้านผลิตไก่แปรรูปมากว่า ยี่สิบ ปี และมีชื่อเสียงด้านคุณภาพส่งออกญี่ปุ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้มีความชำนาญในการจัดหาวัตถุดิบ และฐานลูกและมีฐานลูกค้าในการดำเนินธุรกิจ สอง A เป็นไส้กรอกอกไก่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โซเดียมต่ำ ซึ่งคู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยาก สาม มีฐานลูกค้าใหม่ในกลุ่ม บี ทู บี เช่นร้านอาหารโรงแรมภัตตาคารเป็นต้น อันนี้จุดแข็ง มาดู weakness ที่เป็นจุดอ่อน หนึ่ง ไม่มีการวางกลยุทธ์ด้านการตลาดออนไลน์ จึงทำให้ขาดการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็น end user ทำให้ยังไม่เป็นที่รู้จักในประเทศไทย สอง ผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ ยังมีเพียงไส้กรอกอกไก่เพียงอย่างเดียว ทำให้ขาดความหลากหลายและยังตอบสนองกลุ่มเป้าหมายได้ได้ไม่ครอบคลุม ได้ไม่ครอบคลุมนะครับ Opportunity โอกาส โอกาสมาจากภายนอกเนาะ หนึ่ง พฤติกรรมของผู้บริโภคเน้นความสะดวกสบายรวดรวดเร็ว ส่งผลให้สินค้าใหม่ของ A ของเราแบรนด์ A เนาะ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดี สอง กระแสรักสุขภาพหุ่นดีเกิดขึ้นทั้งชายและหญิง ทำให้เกิดโอกาสในการเสนอขายได้เข้าถึงมากขึ้น สาม ช่องทางการสื่อสารและช่องทางการขายในปัจจุบันเข้าถึงง่าย มีความหลากหลาย เช่นช่องทางการขายสินค้าผ่านออนไลน์เนาะ ทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้น สี่ เศรษฐกิจไทยในไตรมาสแรก ในของปีนี้ ขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด เนี่ยว่าดึง research เพิ่มขึ้นเนาะ และอัตราการว่างงานน้อยลงทำให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจในการจับจ่ายใช้สอยเพื่อการอุปโภคบริโภคมากขึ้น ก็เพิ่มโอกาสในการขายสินค้า ห้า ปัจจุบันเทคโนโลยีมีความทันสมัย เชื่อมต่อได้ทั่วโลก ทำให้สามารถสื่อสารกับผู้บริโภคได้ในวงกว้าง สร้างการรับรู้และเพิ่มช่องทางการขายได้มากขึ้น แบบนี้ครับ ช่องที่สี่คือ threat ที่เป็นอุปสรรคเนาะ ตัว threat ที่เป็นอุปสรรคก็คือ หนึ่ง การแข่งขันเนี่ย เขาเป็นตลาด Red Ocean ซึ่งเป็นการแข่งขันที่รุนแรง เพราะมีคู่แข่งมากอยู่แล้วครับ ไส้กรอกอกไก่ สอง กลุ่มเป้าหมายมีทางเลือกเพราะว่ามีสินค้าทดแทนหลากหลาย ทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น อกไก่นุ่ม อกไก่สด ผักโปรตีนสำเร็จรูป สาม ขนาดตลาดที่เป็น Market Size ไส้กรอกมีขนาดใหญ่ และมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราสังเกตว่า ดังนั้นเราสังเกตว่าตลาดส่วนใหญ่นะ control โดยคู่แข่งขันรายใหญ่ที่มีต้นทุนสูง สามารถวางขายสินค้าได้หลายช่องทางแล้วก็ประชาสัมพันธ์ได้มากกว่าอะไรเงี้ย สิ่งที่อาจารย์สกัดขึ้นมาเนาะเป็นตัวอย่างนะครับ